ขอให้ทุกท่านนะครับ ชาวไทยแล้วก็ ขวดสีเขียวครับขวดสีเขียวเนี่ยใช้ดีเลยของผมนะ สำหรับผมมันใช้ดีเลยครับ <laughs> หายเหมือนกันผมก็เพิ่งก็เซอร์ไพรส์ครับคุณอีท ครับจากป่าปอนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเออเมื่อวานผมลืมชี้แจงป่า <laughs> มาดามปูตื่นเช้ายังเลย <laughs> มาดามปูตื่นเช้าจังเลยนะครับผมตอนนี้มีคนกดไลค์แล้ว ขออนุญาตนะครับ โทบี้เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเวลาผมพูดอะไรเนี่ย เขาจะเรียกร้องความสนใจเลยครับโทบี้นะครับ ก็สามารถที่จะเกี่ยวข้อยกันเพิ่มได้นะครับผม ไม่ว่าใครนะครับผมก็เพิ่มการมองเห็นให้เราได้ทุกคนเลยนะครับผม นะครับผมอยากจะเห็นสิ่งสวยงามนะครับผมจะ จากคุณแซร่านะครับเขาไปเที่ยวมานะครับแล้วก็เขาก็ มีภาพสวยๆทั้งนั้นเลย ส่งกำลังใจให้ทุกคนจากคุณส่งแสนสุขจ้า คุณสมใจแสนสุขก็สวัสดีเช่นกันจ้า ไลฟ์ใหม่ๆครับผมสัญญาณเน็ตผม โอ้ขอบคุณครับตั้งเจ็ดล้านดวงตาเลยนะครับเนี่ย สัญญาณเน็ตมาแล้วสัญญาณเน็ตมาแล้ว ขอบคุณกำลังใจครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ ไป อ่าเรียกว่าอะไรล่ะ นึกว่าผมไปกักขังโทบี้ก็โดนลบไลค์อันนั้นนั้นไม่ผ่านไลค์เลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ใครจะขึ้นบ้างเอ่ยธรรมะคือธรรมชาติอู้ชื่อเพราะจังเลยครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า อ่านไทยเอ๊ะสัญญาณเน็ตผมนี่ยังไงกันนี่ครับโอ้มาดามปูยังอยู่เลยนะครับพี่เจินสวัสดีค่ะ มาดามปูยัง ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับที่ให้กำลังใจครับผม ขอบคุณขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับผม ไปนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม ค่อยช่วยหน่อยลิปผมไม่ดำละ มากนะครับผม อยู่ที่ไหนก็รู้จักกันหมดทั่วเลยนะครับตอนนี้นะครับผม ขอบคุณสิบล้านดวงตาเลยนะครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ <laughs> ต้องเริ่มใหม่เลยครับโปรไฟล์นะนะฮะ ขอตัวก่อนนะครับคุณอันขอตัวนะครับผมครับขอบคุณมากครับคุณอันครับผม ตรงนี้นะครับรู้สึกเจ็บหลายวันเลยครับ ตรงนี้ครับมันจะเป็นสิวอีกแล้ว <laughs> ไว้ด้วย ธรรมชาติด้วยนะครับผมมันก็เลยติดครับผม มันก็เลยติดว่าเราต้องถ่ายแบบธรรมชาตินะครับผม ก็สงสัยต้อง บนพลอตบนพลอตสวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยครับผมที่มาให้กำลังใจครับผมเชิญลงเที่ยวก็ขอ รูปภาพที่เราเอาไปใส่โปรไฟล์เราอะผิดกฎอะ เออทุกคนพอ อ่าพอทราบไหมครับ คุณฟานรงค์นะครับ ให้กำลังใจสู้ๆให้ดอกไม้มอบกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับ สู้ๆนะครับผม ขอให้ จะไม่มี จะไม่มีอะไรเล็ดลอดจากตรงนี้เข้าไปแล้วครับผม พอดีแบบว่ามามาไลฟ์ในห้องนะครับ ในบ้าน ที่ แสนสุข สวัสดีครับคุณเฉินหลงเที่ยวในอเมริกา สวัสดีครับ คุณแสนสุข สมใจครับผม คุณสมใจแสนสุขครับ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ไม่มีเวลาในการคอมเมนต์ให้เพื่อนนะครับ ก็กดไลค์ไว้ให้เพื่อนก็ได้ครับ ผม กดไลค์เพื่อนจะได้มองเห็นนะครับใน เอ ไอ ก่อนนะครับ ผมว่ามันมี มันมีอะไรที่มีลิขสิทธิ์อยู่ในนี้ครับ ได้รับการอนุญาตแล้วนะครับ ผม สวัสดีครับคุณเฉินจากคุณตรีหนึ่ง Channel นะ เออ ก็พูดคุยกันนะครับ คุณปริยานุชจันทิมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สามนาทีตรงกับเมืองไทยเป๊ะเลยครับผม ยกเว้นถ้าตาทางฝั่งตอนออกครับผมก็จะเร็วกว่าผมประมาณ เอ่อหนึ่งชั่วโมง หยุดอะไรเงี้ย ผมก็ขึ้นไลฟ์ทันที <laughs> ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ ให้กำลังใจนะครับผมทั้งตื่นนอนแล้วก็ทั้งที่กำลังจะนอน ไปเลยนะครับ ที่เห็น <laughs> ที่เห็นชื่อชื่อคนใหม่ๆมานะครับผม ก็ เอ่อ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ไม่มีเวลาในการคอมเมนต์ให้เพื่อนนะครับ ก็กดไลค์ไว้ให้เพื่อนก็ได้ครับผม กดไลค์เพื่อนจะได้มองเห็นนะครับไลน์มาเปิดเพจอีกอันนึง ผมก็ถามว่าเออโปรไฟล์จากชื่อ ผมใช้ชื่อเล่นเนี่ยมันมีส่วนด้วยหรือเปล่าที่มันทำให้ไม่ผ่าน ถ้าไม่เลือกนะครับ <laughs> ถ้าไม่เลือกนะครับผม เขาก็สามารถที่จะเข้าเพิ่มการเข้าถึงให้เรานะครับผม แก้หายไวๆนะครับผม อ่าเป็นเพจใช่ไหมครับผม เออของผมก็ติดข้อสองนี่ผมกำกุมขมับเลยนะ <laughs> ออกไปครับผม ที่ผิดกฎนะครับ ที่พี่ที่ลิขสิทธิ์นะครับผม สวัสดีพี่ป้อมจ้า ไม่ได้เอาอะไรออกมาทำมา แต่จริงๆก็จะทำผัดขิงสดนะ ไม่แน่อาจจะ แต่ไม่ได้เอาเนื้อออกมาจากช่องฟิต สวัสดีครับคุณเฉินหลงครับ จากป่านรงค์ครับผมส่งหัวใจสีเขียวมาเลยครับส่งดอกไม้อเมริกากี่โมงแล้วครับ ตอนนี้ก็
I gotta go do stuff on this in there.
นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ คุณปริยานุชสวัสดีคุณอันนะครับลักกี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ใครจะขึ้นบ้างเอ่ยธรรมะคือธรรมชาติอู้ชื่อเพราะจังเลยครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า คือฝรั่งเขาทำงานก็ทำงานจริงๆนะจะว่าแล้วไปอยู่เมืองฝรั่งก็ทำงานแบบฝรั่งนะ สวัสดีทักทายจ้าจากคุณสะพ้ายแคนาดาลักกี้ ผมก็ จะลงไลฟ์นะครับผม ไลฟ์สะสมเวลาเช่นเดิมครับในช่วงเช้าตรู่ของคนไทยนะครับ เนี่ย เป็นสีวัยรุ่นครับ ขอบคุณคุณอาสกาครับขอบคุณคุณเฉินหลงเฉินคลือครับผม ปล่อยทานไม่มีเลยครับคุณ เจ พี เค ก็มีร้านอาหารแบบทั่วๆไปนะครับเบอร์กงเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยครับผมตอนนี้ทางนี้หิวมากผมอยากจะทาน นะครับขอบคุณครับ ความสุขเป็นของฉันหญิงนัทสวัสดีจากป๋าปอนครับ ป๋าปอนสวัสดีเช่นเดียวกันจ้า นี่นะครับเช่นเดียวกับ เหมือนเดิมกับทุกๆวันเลยครับผม เหมือนเดิมทุกๆวันเลยครับผม ตรงนี้แหละครับผมที่มันน่าจะมีส่วนอย่างมากเลยนะครับ ที่ยัง ยังไม่ถึงเกณฑ์ของเขาประมาณนี้ครับ โอ้ ไปนะครับ ตามภาษาคนไทยเนาะก็รู้จักกันแล้วก็ ทักทายกันนะครับผม เมื่อคืนก็ไปดูเออวันนี้สิวันนี้ก็ไปดูอ้าวพี่ป้อมไลฟ์นี่พี่ป้อมไลฟ์ นึกว่าไม่ไลฟ์แล้วนะครับ ครับผมผมก็เลยไปเปลี่ยนชื่อ ชื่อโปรไฟล์เป็นชื่อจริงครับพอเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์เป็นชื่อจริงปุ๊บ การเข้าถึงเนี่ยตก <laughs> ทั่วภาพ จะมีมันจะมีลิขสิทธิ์บางรูปนะครับผมผมอยากจะให้มีปัญหาครับผม จะให้แบบว่าผมจะเอาตัวผมบังไว้นะครับผมอย่างน้อยเจอนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร โทบี้ thank you ขอบคุณครับขอบคุณครับผม จะตากฝนนะเนาะ ฝุ่นนะสิ แพ้แพ้ ผมอ่ะมีอาการแบบนั้นนะผมพ่นจมูกนะ ใช้ยา ทิติพงศ์ พิบไวสวัสดีครับสวัสดีค่ะจากคุณพัชรีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ ก็สามารถที่จะเกี่ยวข้อยกันเพิ่มได้นะครับผม ไม่ว่าใครนะครับผมก็เพิ่มการมองเห็นให้เราได้ทุกคนเลยนะครับผม ผมสวัสดีครับช่องสีล้านดวงตาครับ Steven and Sarah Travel Hi how are you สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างวันนี้หยุดหรือเปล่าครับ วันนี้ ถ้าไม่เลือกนะครับ <laughs> ถ้าไม่เลือกนะครับผม เขาก็สามารถที่จะเข้าเพิ่มการเข้าถึงให้เรานะครับผม ไป อ่าเรียกว่าอะไรล่ะ นึกว่าผมไปกักขังโทบี้ก็โดนลบไลค์อันนั้นนั้นไม่ผ่านไลค์เลยครับ ยังเลยครับพี่เฉินอ๋อก็คือรอสมาชิกครบก่อนรอพร้อมก่อนนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับเอาที่เราพร้อมพร้อมพิธีกรคุณเตือนสวัสดีครับผมเขาเคยบอกแล้วค่ะแต่ก็ยังจำไม่ได้เดี๋ยวต้องถามใหม่ ผมเป็นเข้าใจครับยายว่าชื่อภาษา เพิ่งมาถึงบ้านค่ะทำกับข้าวเตรียมไว้พรุ่งนี้เช้าเช่นกันค่ะโอ้ เพิ่งทราบนะครับ หลวง แม่เฝ้าห่วงเฝ้า ให้นอนนอนเปล ก็ขอให้กำลังใจอยู่ทางนี้นะครับผม ก็เป็นพลังบวกนะครับให้ ก็คือเผื่อมันจะมีปัญหาอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่อยากจะให้มีปัญหาอะไรเงี้ยครับ ก็อาศัยเอารูปตัวเองบังเลยครับผม มาไลฟ์สดทักทายเพื่อนๆนะครับผม ทุกคนเลยนะครับใครว่างๆนะครับผมก็ มาพบปะพูดคุยกันได้ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับผมขอบคุณทั้งห้าล้านดวงตาครับผม บ้างไหมเอ่ยเปิดบ้านขึ้นบ้างไหมเอ่ยครับผม เปิดบ้างบ้างบ้างไหมเนาะ ขอบคุณแต่เช้าจังเลย <laughs> ป๋าก็ตื่นเช้าเหมือนกันนะครับ วันนี้คิดว่าป๋าคงจะเต็มร้อยนะครับ รู้จักกันเลยนะครับผมมีคนนู้นอยู่ที่นู่นคนนี้อยู่ที่นี่ก็นะครับผม ก็ ใกล้เคียงกันอ๋อก็คือใกล้เคียงกันอะไร ผมจะขั้นนะครับผม เดี๋ยวคุณจะไปเคม หมดอายุ ทุกท่านเด็กใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับขอตัวก่อนนะคะเช้า